โถเดี๋ยวถีบไปนู่น
แต่ว่าแต่ทองหยอดเลยผมยืนอยู่ข้างล่างอยากจะขึ้นไปจังเลยเนี่ย
คนเดียวก็จะแย่อยู่แล้ว
จะเล่าไหมจ๊ะประเดี๋ยวก็
เราก็ได้ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เพคะ
เรื่องอะไร
เสด็จพี่รู้ไหมเพคะ ว่าหมู่เนี่ยผมฉันได้ยินทหารน้อยใหญ่เนี่ยซุบซิบเนนทากันหนาหูเชียว ว่าขุนพลสินธรากับพระพี่นางศรีสุรางเนี่ยชอบแอบนัดพบเจอกันในอุทยานหลวงบ่อยๆนะเพคะ
สีวิกา เจ้าอาจจะคิดมากไปแล้วกระมัง อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาระหว่างบ่าวกับนาย ที่เขาจะต้องมีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันที่ว่าจะคิดมากไปแล้วไหมจ๊ะ
เสด็จพี่เพคะไอ้เรื่องเนี้ยผมฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยแต่ถ้าเกิดเสด็จพี่อยากจะรู้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจริงหรือเปล่าทำไมไม่ไปดูที่อุทยานล่ะเพคะ
ฟังเอ่ยฟังคำเอ่ยสีวิกา พระน้องนาง พูดมา ข้าต้องฟัง
แต่จะว่าโกหก
สิงเอ่ยสิงหราเอ่ยสีสุราง
เพคะ
พระน้องนางสีวิกา พาพี่ไป
เชิญเสด็จเพคะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ